นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับชมการถ่ายทอด
ท่านท่าน สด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 
คลิป สด การแข่งขันแบดมินตันครับ
หายใจออกมาลูกว่า คือว่าถอนแมสออก เอา ถอนแมส
ทำไมตายแต่นัดแรก
ต้นพักไปอีก ต้นพักไปอีก
ฮะ ฮะ โอ้ย ไม่ทัน
ดีขึ้นตลอด
เอ้า
เฮ้ย
อืม
ไม่ตีแห้งเลยน้องบ่
ว่า
การจะตีแห้งก็ต้องไปอยู่ไกล
ไง ว่า
ไหมไหมเล่นยังไหม ทำไปเล่นในห้องนอนพอเด้อ ฮะ ห้ามไปเล่นในห้องนอนมาเล่นข้างนอก
เออทำไมมา
ห้ามไปเล่นในเงี้ย
เออต้องการนั่นแหละ
เดินไปยัง
เออมาหาเธอดูไอ้ต้นใครจะชนะมา นั่งดูกัน
ไปไปเที่ยวต้นไป
รอไป
มาตีแห้งเลยนะ
เออ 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 เกมครับเกม อ้อ
ตีมาทั้งนี้ด้วยตีมาทั้งปลา
เฮ้ยมันก็คราวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
กินน้ำมะลูกไหมกินน้ำปะ
ขนมสามเหลี่ยม
เป็นอะไรขนมสามเหลี่ยม
เอา
ว่า
เพื่อมาอยู่ไอ้ต้นมัน
ว่า
สามเหลี่ยมเป็นไหน
อ้าวมันเป็นขนมสามเหลี่ยม
ซื้อมาใส่
บ่ได้ซื้อมา
อ๋อขนมมก เอาถ้วยนี่ไหมเอาถ้วยนี่ไปขอน้ำแม่แม่เด้อ แล้วพ่อแกให้ไปขอเด้อ
เว้ย
ขอน้ำแม่เด้อ
ว่า
ขนมตำขนมมกอะไร
หลอด หลอดเนี่ย
ไอ้ต้นเนี่ย
ต้นแท้แล้ว
อ่า
แบดมินตันไทยลีก ระหว่างกรุงเทพมหานครกับเชียงรายไทยลีก เจอกันต่อไปในคลิปหน้าสวัสดีครับ